สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่ะ กลับมาอีกแล้วนะ กับคลิป Arena Classic นะครับ อืม เนี่ย อันนี้ตั้งชื่อเองเลย ก็จะเป็นคลิปที่เราแบบลง Arena เพียวๆเนาะ ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับคลายนะ พี่คลาย พี่คลายนะ ผมเปิดได้ ซี หก แบบประมาณแบบนะ ขออวดก่อนเลย อันนี้ขออวดก่อนเลย ประมาณ สี่ร้อย โล ซี หก ละ เออ สี่ร้อย โลเป๊ะๆนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ไม่เกลือเท่าไหร่ ก็คลายเนี่ย อ่า ผมได้ลองเล่นมาบ้างแล้วนะครับ ก็รู้สึกเป็นตัวฆ่าแทโอโดยเฉพาะเนาะแบบตายปุ๊บเกิดมาแป๊บเดียวแม่งหายไปเลยอะไรเงี้ยครับ ก็ของที่ผมสวมใส่นะครับ ก็จะเป็นเซตสี่ไฮด้าเนาะ ก็บางชิ้นเนี่ยแก้ได้ครับ อย่างเช่นเอ่อ ชิ้นนี้ก็พอได้อ่ะชิ้นนี้ก็ โอเคอยู่ชิ้นนี้ก็พอแก้ได้อะไรแบบนี้ stat ก็จะประมาณนี้ครับ ไม่ได้แบบ เวอร์วังมากเนาะ แต่ก็ก็โหดอยู่เหมือนกันก็ถือว่าตึงอยู่ ส่วน skill เนี่ยผมอัพไปโดน passive นะครับ ถ้าอัพโดน passive เนี่ยจะเก่งกว่านี้เนาะ แต่ไม่เป็นไรแค่นี้มันก็โหดมากนะครับ แต่เดี๋ยวเราไป arena กันเลย ก็ตอนนี้ rank ผมอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย นะครับ เอ่อ top ร้อยจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะถึงไหม ซึ่งคลิปนี้น่าจะไม่ถึงแหละ แต่ถ้าไต่เรื่อยจะถึงอยู่นะ เออเดี๋ยวผมลองเล่นมาสามตา ก็คือชนะสามตานะครับ เดี๋ยวพาไปดูทีมที่ใช้นะครับ ค่ายเนี่ยจะเก่งก็ต่อเมื่อแบบมีกายภาพนะครับ สามตัว โอเค ส่วนการออก skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเราใส่จูริไปก่อนเลยนะครับ เพื่อแปะดับศูนย์นะ เพื่อแปะโดนคางูระ แปะโดนแทโออะไรว่าไปนะ ที่คายเราจัดให้นั่นนะตายเลยทีเดียว ก็เลยเปิด skill บนก่อนแล้วตามด้วย skill ล่างมันจะแรงๆเลยนะครับ โอเค จัดไปเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเล่นกันเลย
รักษาไม่มีวันกลับคำ ขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย
โอเคนะครับ เกมแรกมาเจอ ทีมเพตันมีพายนะครับ เอ่อทีมนี้จริงๆก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่ว่าเราแปะ ดับศูนย์จูริไม่โดนเนาะ โอเค ไปเลยพี่คายออก skill บนจังหวะนี้ โอ้โห หลับไปสามดู เกือบตายนะ เพตันเกือบตายนะเหลืออีกนิดนึงนะ โอเคไม่เป็นไร แทโอออก skill มาซึ่งเราชิวๆแหละครับ เออผมมีแว่นเหลือเลือดหนึ่งด้วย ซึ่งผมจะบอกว่าคายเนี่ยถ้าไม่มีแว่นเหลือ เออพูดอะไรวะ โอเค แทโอเขาตายแล้วครับ รอทายอ่ะไม่ใช่ทายคายเออพูดผิด คายเราออก skill ออกตีธรรมดาไม่ติดลบ buff นะ คายตีธรรมดาจะมีลบ buff นะ ซึ่งไม่ติด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไร น่าจะยื้อได้ครับชิวๆ โอเค เกมนี้ก็ชนะไปอีกนะ เออ ชนะติดกันสี่รอบแล้วดูดิ เออ เอาเรื่องอยู่เด้อ โอเค คือผมจะบอกว่าผมผมเพิ่งนึกออกนะครับคายเนี่ยควรมีเอ่อ แหวนที่จะช่วยให้ตัวเองเอาชีวิตรอดนะครับ อย่างเช่นแหวนตายเกิดหรือว่าคือแหวนซอมบี้ผมไม่เหมาะนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคายเนี่ยคาย ซี สอง เนาะ เออ คาย ซี สอง มันจะมี เอช พี ต่ำกว่า เจ็ดสิบ เนี่ยจะเพิ่ม Void Shield ให้ตัวเองสามครั้งนะครับ ซึ่งประเด็นเลยเนี่ย คือคายมันตายได้เลยนะ ถ้าโดน skill แรงพอครับ ฉะนั้นถ้าเรามีแหวนที่เอ่อป้องกันไม่ให้คายตายครับ ก็คืออย่างเช่นแหวนเกิดใหม่นะ เกิดใหม่มาก็จะเสก Void Shield หรือว่าแหวนเลือดเหลือหนึ่งนะครับ อ่า มันก็จะทำให้เราเสก Void Shield ขึ้นมาใหม่ได้ครับ ฉะนั้นเนี่ยแหวนก็คือจำเป็นต่อคายมากๆนะครับ ไปเล่นกันต่อเลย
เริ่มการตัดสินคดี
โอเคตอนนี้เจอ ก็ทีมปกตินะทีมเดิมๆนะครับแต่ไม่เดิมคือเอาของร้านมายืนหน้านี้ไม่เคยเห็น โอ้แต่เขาน่าจะเปิดก่อนเราปะเพราะจูดี้เราหลับเราไม่ได้แปะดับศูนย์ครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ดู เออไม่เป็นไรพี่คายเดี๋ยวพี่คายจัดให้พี่คายแบกนี่ไงโซ่รัดตุ้มโอ้โหหายเกือบหมด นะเหลือเทโอ เทโอเร่ง turn มาตอนนี้โอ้โหเร่ง turn โดนจูลี่ว่ะเอาคายตายชิปหายละ ไม่เป็นไร น่าจะชนะ น่าจะนะ โอเค แทงไป โอเค ไปกันต่อเลยครับ เอาเริ่มเจอแรงแดงมากแล้วนะตอนนี้แปะดับศูนย์ไปเราเปิดก่อนครับโอเคแปะโดนแทโอแปะโดนโอแปะโดนห้าตัวอ่ะแปะโดนห้าตัวอย่างนี้ถ้าไม่หลับ ซึ่งไม่หลับไงไม่หลับไงประเด็นอย่างนี้อ้าวเฮียหลับพอดีไม่เป็นไรเราอ่ะช็อตต่อใครช็อตบ้างเนี่ยช็อตใครวะโอเคแทโอกับ ยอนฮีถือว่าใช้ได้นะเมื่อไหร่ตื่นเนี่ยขายตื่นหน่อยดิเออตื่นแล้วมาตื่นแล้วโอ้โหไม่ใช่เองดีโอ้โหแปะสถานะรัวจัดนะทีมผมบอกเลยทีมนู้นไม่ได้เล่นเหมือนกันอ้าว <laughs> อันนี้คลิปรีวิวใครจริงหรือเปล่าหรือมารีวิวตัวสถานะแม่งออกกันรัวเลย ยังยังอีกยังออกสถานะอีกแปะต่อโอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน อุตส่าห์แปะห้าตัวติดโอ้โหใครกูไม่ได้เล่นตอนนี้ใครไม่ได้เล่นแต่ไม่เป็นไรโอ้โหแล้วโซเด้งแรงจัดถือว่าแรงนะเนี่ยอันนี้เหมือนจะไม่แรงแต่แรงมาก โอ้โหคางล่าผมตายว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครได้เวลาแล้วจริงๆเออมาปิดงานนะเลือดเหลือก็ต้อยหนึ่ง โอ้โหมีแหวนตายเกิดขึ้นมาไม่เป็นไรเราชิวๆแล้วนะ ตอนนี้ก็น่าจะชนะไป เพลงนี้เราชนะต่อเนื่องกันมาหกรอบแล้วนะทุกคนมาตาที่เจ็ดครับเออแต่ในคลิปมันคือตาที่เท่าไหร่วะตาที่สี่ปะเออใช่ตาที่สี่ นะโดนยอนฮีเขาเปิดก่อนแล้วใครไม่หลับไงจูริไม่หลับจอนี้ถือว่าสวยมาก แปะเลยดับศูนย์ ติด ห้าตัวอีกแล้วเอาว่ะแล้วคราวเนี้ยใครผมยังอยู่ไงคราวนี้ใครผมยังอยู่นะรับพายุทมินมาไม่เป็นไรชิวๆเลย เออฮิวมาอีกอะไรมาอีกไม่รู้อะวอยชิวเด้งนะ skill บนไป ตูมโอ้โห เหลือแทวตัวเดียว แล้วมันจะไหวเลยอย่างเงี้ยอะเร่งเธอเรามา พี่ใครไม่โดนอยู่แล้วครับเพราะมีวอยชิวสองครั้ง นะแล้วคายรัดโซ่ต่อเลยจังหวะนี้รัดรักกันจัดโอ้โหไม่ต้องรัดนะเด้งก่อนหลับไปเลยโอ้โหสุดจริงแรงเกิน ซีหกแรงจัด และและเกมแบบจบอย่างไวผมบอกเลยแต่ละตาเนี่ย แรงเนี่ยขึ้นรัวๆเพราะว่าเกมจบไวนะ โอ้โหตอนนี้โดนเปิดก่อนวะของเดียวเหมือนเดิมนะคายไม่หลับโอเคคายไม่หลับนะจูริไม่หลับเหมือนเดิมเป๊ะ เซตนี้ค่อนข้างเอาไปเลยสามสองหนึ่งแปะดับศูนย์ ห้าตัวอีกแล้วเฮ้ยวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ ลูริแบบ เอาเรื่องจัดนะใครก็เอาเรื่องจัดไปว่าแล้วก็จัดเลย โอ้โห สะใจจัดดูดิทุกคน มันจะได้เห็นสักกี่กี่รอบกี่วันกี่เดือนกี่ปีกี่คืนวะแบบความแรงขนาดเนี้ย โอ้โหตายเลยดูดิ คือ combo กับจูลี่แบบเก้า turn อ่ะเมื่อกี้เก้า turn เท่านั้นนะ เชื่อเวอร์จัดเลยว่ะ เออสะใจสะใจจัดนะแรงขึ้นรัวอย่างงี้แรงขึ้นรัวเอา top หนึ่งเลยปะล่ะ top หนึ่งเลยปะล่ะ เจอโค้ว่ะครั้งนี้เจอโค้ครับเดี๋ยวลองดูนะเพราะว่าโค้มันมีเอ่อล่องหนนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่า คลายเนี่ยจะ ชนะหรือเปล่า แปะไปติด โอ้โหติดตัวเดียวแต่ไม่เป็นไรครับติดคางูระก็ถือว่าดีมากแล้ว โอเคพี่คายนี่ค่อนข้างถึกกับสถานะจัดไม่เข้าใจเหมือนกันนะเกี่ยวกับของที่ผมใส่หรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรเราจัดไป ตูมโอ้โห สุดจริงสุดจริงเนี่ยเด้งต่อ โอ้โหมันไปเล็งโค้งไงมันเลยแบบว่าตายยากหน่อยป้าถ้ามันเล็งเทโอเนี่ยนะน่าจะน่าจะแรงกว่านี้อืมมารัดเลยรัดเลยกอดตัวพี่คายกอดเป็นไงล่ะโอ้โหตายหมดเหลือเทโอตัวเดียวเทโอไม่น่าจะพลิกเกมอะไรได้นะคาระเรามีหลาย skill ไม่ใช่หลาย skill หมายถึงเอออีกหลายครั้ง นะออกไปงูฉกติดหินหรือเปล่าติดหินโอเคไม่ได้เล่น เชี่ยสุดจริงว่ะนะแล้ว combo จูริผมตั้งชื่อเลยนะคลิปเนี้ยคายบวกจูริ สุดจริง นี่ขนาดยังไม่ได้อัพ passive นะทุกคนชนะมาเก้าครั้งติดแล้วนะอันนี้สู้แบบแทโอล้วนๆเพราะว่าแบบเซิร์ฟเปิดผมก็มา จัดเลยนะทุกคนอาจจะยังแบบจัดทีมไม่เสร็จผมจัด arena ก่อนเลยอันดับแรก โอเคพี่คายเราโอ้โห โดนหลับไปครับเมื่อกี้ นะ skill โดนยกเลิกเลยติดคางูระอีกแล้วโอเคซึ่งสวยมากโดนพายุทมินมาจังหวะนี้หลับโอ้โหหลับหมดเลย ทีมผมร่วงทั้งทีม ผมว่าเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนแหวนนะ ก็คือเอาแหวนแทโอออกครับแล้วมาใส่ให้แบบเออ เดลโลนแทนอะไรอย่างเงี้ย เผื่อมันจะยืนได้แล้วก็แบบ buff damage ให้ด้วยด้วย นะซึ่งอะไรวะเนี้ย ตอนนี้ออก skill อะไรอะงงนะคายกูหลับแล้วมั้งเนี่ยงานเนี้ย ตายนั่นไงไม่ได้ออก skill เลยเลยโอ้นี่ดูดิ ตอนนี้นี่คือถ้าใครไม่ได้ออก skill ก็นะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้แหละ เออเหลืออีกสามครั้งแต่เดี๋ยวเปลี่ยนของกันแล้วกันอ่าแหวนอันนี้มาใส่นะโอเค อย่างน้อยจะได้ตายยากขึ้นเผื่อได้ buff damage อะไรก็ว่าไป ไปครับลุยกันต่อ โอ้แล้วคายหลับอีกแล้วว่ะเออจะมารีวิวคายแต่ไม่เป็นไรครับเนี่ยไอรีเราออกไปติดช็อตติดตัวอ้าวแม่งเอ้ยติด ติดสองตัวเหลือแทโอไปให้
ยังห่างไกลนัก จะคู่ควรกับคำชื่นชม
คายออก skill ได้ไหม นี่ไงโอ้โหแล้วออกแต่ออก skill ล่างว่ะเสียดายถ้าออก skill บนเนี่ย
ควรกับคำชื่นชม
ออก skill บนผมว่าดีกว่านี้นะ โดนเทโอเร่ง turn มาคายโดนไหมยังไม่โดน คายเรา ยังเหลืออยู่ครับคายยังเหลือยังมีชีวิตรอดใบได้ไหมโอ้โหทำอะไรก็ไม่ติดเลยวะครั้งนี้นะคายน่าจะหลับยังไม่โดนยังไม่โดนเกือบหลับอ้าวแล้วเหลือ skill คายไง เราโดนลด cooldown หมดนี่ไงโอ้โหโดนแส้รัดแส้อะไรแส้โซ่โซ่กุญแจมือโซ่แส้เออ เอลตายไป โอ้โหแต่ว่าเขามีเร่ง turn ซึ่งเขาเร่ง turn เรามาจูริเรายังไม่หลับเหลืออยู่เอ่อคังุระเขาน้อยกว่าเราโอเค น่าจะได้อยู่ติดหินป่ะไม่ติดแต่ไม่เป็นไรน่าชนะนะ จากที่ดู เมื่อกี้เขาเร่ง turn เหมือนจะเร่ง turn จูริไม่ติดด้วยนะ แจ๋วจัดแจ๋วจัดอันนี้ นี่ไง ยังไงโอ้โห ชนะเฉย
คราวนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
ครับเหลืออีกสองเกมเราไต่มาจาก ห้าพันหกร้อย นะตอนนี้ ห้าพันแปดร้อย แล้ว จัดว่า ตัวละครนี้ก็คือแบบแจ๋วเลยแหละผ่านเกณฑ์เลยอ่ะที่แน่ๆนะไต่มาขนาดนี้แล้วแรง
ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง ตามคำพิพากษา
โอ้โหติดแต่ไม่ได้ติดคางูระอะดิเสียดาย อ๋อแล้วติดแทโอป่ะไม่ติดเหมือนกันไม่เป็นไรครับ
ยังห่างไกลนะ
โอเคต่อไปพี่คายออกนะบทนี้พี่คายขอสามสองหนึ่ง โอ้โห
ห่างไกลนะ
แรงจัดจัด
กับคำชื่นชม
ฟินมากมันออก skill แต่ละครั้งเนี่ยแล้วเราโดนแกว่งดาบฟาดฟันไม่เป็นไรนะติดวอยชิลชิวๆเลยอย่างเงี้ย อืมแล้วไม่หลับด้วยนี่ไงไม่หลับไม่หลับก็ เรียบร้อยดิฝั่งโน้นนะฮะเอาพี่คายไม่ลง จิบหายแล้วโดนงูเป็นหินนี่ไงเป็นหินจริง แล้วเป็นหินจริงอันนี้อันนี้ค่อนข้างสวยอันนี้ค่อนข้างสวย ดูนะว่าเอ่อจะยื้อชีวิตได้หรือเปล่า โอ้โหไม่ได้วะพี่คายตายไม่เป็นไร เอ้ยตอนนี้แปลกๆนะ ปิดไอรินไม่ลง โดนช็อตอีกโอ้โหเรียบร้อยเลยว่ะตอนนี้แพ้นะไอรินเขาถึกจัด อะไรตาสุดท้ายนะน่าจะจบที่ ห้าพันแปดร้อย หวังว่าตาสุดท้ายชนะนะแต่จบ ห้าพันแปดร้อย สวยๆไงเออโหแล้วเจอ speed ไวจัดมีโรซี่ด้วยนะแต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้ติดเออไม่ได้ติดสถานะอะไรนะจูลี่เปิดไปก่อน โอเคติดสี่ตัวถือว่าใช้ได้ครับติดคางูระด้วยติดแทโอเหมือนกัน นะพายุทมินไม่เป็นไรไม่ได้สะทกสะท้านพี่คายนะครับมีเลือดเหลือหนึ่ง เสกไวชิวมาอีกอ่ะไวชิวมาอีกสาม แล้วรัดไปรัดไปโอ้โห ล่วงดิล่วงดิฝั่งนู้นล่วงดินะเอาเกมค้างไปเลยโอเค อ้าวโดนอีกนะ และชุบมาชุบมาถามว่าชุบมาทำไมชุบมาทำไมชุบมามาทำไมนั่นสินี่ไงรัดอีกรัดติ้วโอ้โหเรียบร้อยเลยนะชุบมาก็ไม่เล่น โรซี่อะไรครับนะอดีต Seven Knights อะไรเจอเอ่ออดีตจักรพรรดิเหมือนกัน นะอดีตจักรพรรดิอดีต Seven Knights แพ้อดีตจักรพรรดิว่ะ เรียบร้อยโอ้โหแรงจะจัดพี่คาย นะทุกคน ห้าพันแปด จาก ห้าพันหกร้อย เพิ่มมาสองร้อยแต้มบอกเลยว่าจ่าย ruby ไปเนี่ย ขึ้น top ร้อยแน่นอนโอเคครับทุกคน ตัวเป็นยังไงบ้างนะถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับก็คือเอามาฆ่าแทโอฆ่าโอ้ไม่รู้ว่าแทบจะฆ่าทุกตัวเลยนะยังไม่อาจจะยังไม่เคยเจอทีมถึกไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะฆ่าทีมถึกไหวหรือเปล่านะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมนะเออกระทืบไลค์กดกระดิ่งตรงนี้อีกแล้วเหรอ นะครับเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ